สวัสดีครับพอบช่องบ่าวเต็กนะพี่น้องครับผมกินส้มตำลุยเม็ดกระถินแล้วก็ทอดแก้มปลาส้มพี่น้องครับผมกับมะเขือหมกมากินกันผมกินกับน้องแตงคิวครับผมมากินนะครับผมตั้งมาหลายส้มตำครับผม
ค่ะ ร้อน
แซ่บๆครับปลาส้มระวังก้างลูก
อืม
ก้างด้วย
มันไม่อยากกินแล้วอยากกินนิดเดียว
ฮะ
ปลาส้มอยากกินนิดเดียว
เคย
แซ่บมากแอ
บ้านพี่น้องเมียบสิวครับเด็กน้อยเล่นหอดสามสี่ทุ่มทุกมือเลย <laughs> มีเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเนาะกินยังแซ่บๆเบิ่ง เผ็ดเหรอคะ ฮะ เผ็ดแล้ว
เผ็ดนิดนึง พ่อใส่พริกอะไรอ่ะ
ฮะ
พ่อใส่พริกอะไรทำไมเผ็ดจัง
เผ็ดเหรอ
ไม่ชอบกินพริกอ่ะ อะไรอ่ะ มะเขือเทศเหรอ
อืม เผ็ดลูกไม่ต้องสนหรอก ถ้าเผ็ดแล้วไม่เป็นไรก็อิ่มก็ได้ด้วยเผ็ดอิ่มนะ พอต่อให้
เผ็ดปาก แสบปาก ไม่มีเส้นเลย ก็จับ
ไปส้มอ่ะ ก็เผ็ด
หนูไม่อยากได้หนังมันหนูอยากได้แต่ ข้างนอก อร่อย ตัวสามหมูลอง ดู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  ทำไมพ่อกินแล้วกรอบทำไมหนูกินแล้วไม่เห็นกรอบเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมพ่อกินพ่อกินกรอบจัง
เนี่ย ลอง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มะเขือ
คือหนูไม่ชอบกิน พ่อกินทุกอย่างที่ฝางหน้าเหรอ
ใช่
<laughs> อ๋อตอนตามพ่อก็ อยากกินแล้ว พ่ออดทนได้ใช่ไหม
ครับ
พ่อกับหนูยังไม่อาบน้ำเลย อืม อร่อย วันนี้ น้องเอง ขอลองกินหน่อย หวานไหม ขม แล้วอะไรอ่ะ
จืด
อืม อร่อยอยู่ กินส้มตำด้วยก็ได้อร่อย พ่อจ๋า
จืดไหม
จืด
กรอบไหม
กรอบ อืม มันก็กรอบ ยังไม่หมด
เด็กพ่อกินกับปลาร้า มะเขือเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม พ่อกินกับตำปลาร้า
หนูชอบ
กับแจ่ว
แม่สอนกินเหร
ใช่ย่าสอนกิน
อย่าสอนกินเดี๋ยวพ่อกินเดี๋ยวพ่อแม่ขายใช่ไหม
ไม่ อร่อย ย่าพากินของอร่อย
อืม
เอาข้าวเหลืออยู่
อืม นี่กำลังย่าสวยไหม กำลังย่าสวยไหม
เขาบอกกินมะเขือได้สวยๆมะเขือมะเขือเทศ
ก็สวยมากเลย
อืม
พ่อสวยเป็นผู้หญิง
กิน มะเขือเทศได้เยอะ
หนูชอบกินแต่มะเขือเทศ
ดูสวย
แล้วมันอะไรทำให้คนหล่อ
ๆเรื่องมะเขือเทศมีวิตามินซี
อันนี้จืดเลยกินน้ำ อืม ขอกินอะไรอีก อู้หมดแล้ว กินกับอันนี้เลย
อืม
มาเข้ามาแล้ว กินกับอันนี้
อืม อร่อย
หนูก็เอามาทำทำเบอร์เกอร์
อืม เอาเดี๋ยวพี่น้องเอาไว้สมัยกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว อันนี้เนี่ยคนหน่อยเขากินไปเรื่อยๆ เขากินซ่าเพื่อเขากินไปพดมา ถ้ามาคิดนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอลตีกับผมหาก หากกินมุมมั่มดูกินบ่สุภาพประการใดหากใส่คำบ่ดี ต้องขอทานโทษขอทานไว้ผมสำหรับวันนี้บอลเตียขอตัวครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ให้น้องนึกตะเกียวกินหลังคลิปครับ
อืม